เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในอินเดียเหนือ อันนั้นคือทัชมาฮาล ฉันชอบที่นี่มากเลย หนึ่ง สองสาม นมัสเต เปิดคลิปบนรถอีกแล้วนะฮะ ทุกคลิปเนี่ยจะเปิดบนรถหมดเลยนะ เกือบแทบทุกคลิปเลย เพราะว่าเราออกจากโรงแรมเสร็จปุ๊บใช่ปะก็มีรถมารับเราเลย ก็เลยไม่มีโอกาสได้เปิดข้างนอกเท่าไหร่ คลิปนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไป Agra นะครับ ที่เป็นเมืองที่มีทัชมาฮาลอยู่นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของคลิปนี้ไม่ใช่ทัชมาฮาลนะ คือโรงแรมที่นัทกำลังจะไปพักนะครับ เป็นโรงแรมที่เขาบอกว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในอินเดียเหนือนะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ติด top สี่สิบห้า ก็คือ top สี่ห้า โรงแรมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ตามเว็บไซต์ ห้าสิบ Best นะครับ และแน่นอนก็เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดใน Agra ด้วยนะครับ ความดีงามของโรงแรมนี้ก็คือสามารถเห็นวิวทัชมาฮาลจากโรงแรมได้เลยนะครับนะเป็นไง ฟังแค่นี้ก็คือแบบอยากไปสัมผัสอยากไปพักแล้วนะฮะก็คือตื่นเต้นมากอันนี้เป็นโรงแรมที่นัทอยากไปพักมากที่สุดในทริปนี้นะครับการเดินทางจากไจเปอร์ไป Agra เนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับก็เดินทางโดยรถยนต์คันเดิมคันดีเหมือนเดิมนะครับตอนก่อนมาทุกคนรู้ป่ะในคิดสภาพถนนอินเดียคือแบบดินทรายไม่มีถนนไม่มีรถให้ขับให้วิ่งอย่างนี้แต่ความคิดนั้นหายไปเลยมันแบบทางถนนดีมากๆคือดีกว่ากรุงเทพอีกอ่ะโดยรวมแล้ว เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้มันเรียบแบบ smooth อ่ะเออนะฮะเนาะทำงานได้ เนี่ย
แต่ว่าจะมีเสียงแตรเยอะ
มันก็จะมีเสียงแต่ พอหลับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาหน่อย คือ Agra เหมือนแบบอยู่ใน อยุธยาเลยอะดูดินะ คือแบบอิฐอิฐ ส้มส้ม อ๋อโอเคอันนี้คือทางเข้าโรงแรมนะฮะ
Not in the right side, go to Taj Mahal.
โอเค
Okay.
this one I think
โอ้นั่นหนามากอะ
ก็คือมีการตรวจสอบชื่อก่อนเข้าพัก Welcome back อะไรยังไม่เคยมา
Welcome to Namaste.
โอ้โห โรงแรมคือ feel แบบเหมือนอยู่ในวังคล้ายๆแบบอามันปุรีเลย โอ้ยน่าอยู่มาก Thank you.
So any any any
Thank you.
Okay.
See you in a bit, in maybe tonight or tomorrow.
Okay.
Okay.
Okay, welcome to India. Take care.
Goodbye.
Uh,
Good afternoon, welcome, welcome.
Good afternoon.
How are you?
Good. How are you?
I'm doing great.
โห คือบริการ
Hi.
ดีทุกระดับประทับใจ So what your name?
It's Mansimar. Yes.
Mansimmer. Nice to meet you.
Nice to meet you too, sir.
ก็คือทุกโรงแรมในอินเดียต้องมีการสแกนกระเป๋าก่อนนะฮะ โอ้โห อันนี้คือแค่ reception นะ ไม่ใช่แบบโดเมนนะ แค่แบบ welcome view แบบว่า view welcome อะไรเงี้ย สวยมาก โอ้โห แค่แบบเช็คอินก็ว้าวแล้ว แล้ววันนี้คือแบบแดดออกเปรี้ยงๆด้วยอ่ะ น่าจะแบบถ่ายรูปสวย อันนี้คือแบบ check in area นะฮะ
First glimpse of the beautiful Taj Mahal right over there.
Sorry
Taj Mahal.
โอ้ เห็นวิวทัชมาฮาลเลยมั้ยเดี๋ยวต้องซูมหน่อย แต่เขาจะพาไปข้างนอกด้วย Let's see from outside.
Yeah, we will go.
Is my I never seen it before นะ
Please come.
อันนี้คือส่วนกลางและพูลสวยมาก อันนั้นคือทัชมาฮาล
The pool, pool is temperature control. Yes.
คือสระว่ายน้ำเขาควบคุมอุณหภูมิด้วยอยู่ที่ thirty degrees
thirty degrees Celsius.
ก็คืออุ่นลงน้ำได้ โอ้โห ดีใจมากเพราะว่า
The same temperature happening in Thailand right now.
Yeah ทุกคนนี่แหละคือ the best hotel in the North India
Yes.
<laughs> ใช่ไหม right?
World's best forty-fifth hotel.
forty-fifth from according to the fifty best hotel, right?
Yes. fifty, fifty best hotel, yes.
นี่นั่นไม่ได้นั่นไม่ได้หลอกนะทุกคน Bye, goodbye. โอเค ก็ตอนนี้นะเปลี่ยนชุดที่ซื้อมาที่ไจเปอร์นะฮะ เพื่อที่จะไปถ่ายกับทัชมาฮาลเข้าไหม ได้อยู่นะ เออ จริงๆ เดินเดินไปก็ได้ประมาณ สองถึงห้า นาที แต่ว่าที่นี่เขามีรถกอล์ฟแบบว่าพาเราไปเลยอะ exclusive มากเลยอะ
Now waiting here. Take one guide, guide and escape the line two hour waiting here.
เขาบอกว่าถ้าเกิดไปกับเขาเขาจะ skip
Just only five hundred rupees and together.
จะจะ
Money not now, money now after come back.
เราควรไม่ควรไม่ต้องไปอะไรหรอกเนาะเราไปแบบเอง โอเค ตอนนี้เข้ามาในทัชมาฮาลแล้วนะครับ โอ้โห ทางเข้าสวยมาก ๆ เลยอืมดีมาก มาได้ถูกวันจริง ๆ นะฮะ เดี๋ยวขอเล่าเกี่ยวกับอ่าประสบการณ์การเข้ามาที่นี่ให้ฟังนิดนึง เผื่ออ่าเรียกว่าอะไรสิ่งที่ให้ทุกคนเตรียมตัวก่อนมาได้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย การมาเนี่ยจะต้องมีตั๋วนะครับ แล้วก็สามารถจองออนไลน์มาได้ แต่นัทอะไม่ได้จองออนไลน์มาด้วยความที่ลืม พอเข้ามาถึงปุ๊บเอ่อสิ่งที่ห้ามเอาเข้ามาเลยนะฮะก็คือกล้อง GoPro แล้วก็ไมค์ stick นั้นไม่รู้ว่ากล้อง GoPro น่าจะได้แต่ไมค์ stick อะไม่ได้ ด้วยความที่ GoPro นั้นติดกับไมค์ stick มั้งเขาก็เลยไม่ให้เข้านะครับ อันที่ สอง ก็คืออ่าไมโครโฟนเอาเข้ามาไม่ได้นะครับ ดังนั้นเสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงจาก iPhone นะฮะไม่มีเสียงจากไมโครโฟนอาจจะแบบว่าไม่ชัดมากเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะดังนั้นใครมาเตรียมตัวดีๆอ้อแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะฝากของอ่ะแล้วเราไม่มีกระเป๋าอ่ะเขาไม่ให้ฝากนะ กระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายอย่างเงี้ยฝากได้สมมุติถ้าเกิดนะมีนะเอากล้องมาแล้วนะไม่มีกระเป๋าก็ฝากไม่ได้อีก ต้องเอากล้องใส่กระเป๋า แล้วก็ฝากกับเขานะครับ ดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆเลย โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ข้างหน้านั้นเนี่ยก็คือทัชมาฮาลแล้วนะครับ พร้อมไปดูทัชมาฮาลกันหรือยังนะครับหนึ่ง สอง สาม ตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของที่นี่มากนะครับ มันเป็นความทั้งความเศร้าแล้วก็ความโรแมนติกความรักในเวลาเดียวกันอ่ะทุกคน คือราชาเนี่ยสร้างสุสานให้ราชินีเอาไว้ข้างในนะครับ แล้วก็สร้างทัชมาฮาลขึ้นมาตรงนี้ ทุกอย่างเป็นหินอ่อน สวยงามมาก ๆ เลยอ่ะ ดูดิ สวย Hi
Hello.
ก็คือสวยมากๆเลย Hi คนอินเดียนี่คือชอบออกกล้องแล้วก็ชอบขอ YouTube นะฮะ ก็คือได้ sub จากคนอินเดียเนี่ยน่าจะ สิบห้า บวกบวกๆแล้ว โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะ โอเค ขณะพูดอยู่ก็มีคนพูด <laughs> ฮัลโหลยังพูดไม่จบ ไม่รู้จะโฟกัสอะไรดี โอเค Hi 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 hi
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่โรงแรมนะฮะ ไปว่ายน้ำต่อมแต้มกัน สวัสดีตอนเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับ เมื่อกี้ที่หายไปเนี่ยไปแชะรูป แชะแชะประมาณ สามสิบสี่สิบ รูป แล้วก็ถ่าย ไอ จี Reel ถ่าย insert โรงแรมไปเรียบร้อยเดี๋ยวทดสอบอุณหภูมิน้ำก่อนว่ามันแบบว่าอุ่นจริงหรือเปล่า โอ้อุ่นจริงด้วยอะ ใครที่แบบมีประสบการณ์แย่ๆกับอินเดียเนี่ยนะอยากให้มาที่นี่นะ คุณจะแบบลืมความคิดนั้นไปเลยนะครับ หรือใครที่มาอินเดียครั้งแรกอยากจะมี memory ที่ดีเนี่ย มาที่นี่นะครับ Oberoi Amavilas นะฮะ แล้วคือบรรยากาศข้างหลังตอนนี้สวยมากๆท้องฟ้าส้มๆพระอาทิตย์ กำลังตกดินนะฮะ จริงๆแล้วกล้องไม่รู้เก็บทันหรือเปล่า ก่อนหน้านี้สิบห้านาทีตอนที่นัทเล่นน้ำอ่ะมันแบบว้าวมากๆเลยอ่ะ ข้างหลังส้มๆ กำลังจะหาคำบรรยายให้มันแต่ว่า มันบรรยายด้วยตัวของมันเองเนาะ ชอบที่นี่มากเลย
पल्ले
ที่สั่งไปนะครับเป็นข้าวซอยแล้วก็กะเพรากะเพรา lamb นะครับจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่มีกะเพรา lamb หรอกเขามีกะเพราเป็นกะเพราเต้าหู้แต่ว่าเขาไปถามเชฟแล้วเชฟก็สามารถทำเป็น lamb ให้ได้นะฮะก็ก็ดีแล้วก็ทำใหม่สดใหม่เลยนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยที่ชอบเลยก็คือ อ่าเขาเรียกมันเรียกว่าอะไรนะ มีฮีเตอร์เออมันมีฮีเตอร์แบบว่าเผามาให้ด้วยทำให้รู้สึกอุ่นตลอดเวลา feel แบบว่าเหมือนอยู่เมืองนอกอยู่ยุโรปเลยอ่ะชอบมากเลยเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะฮะหิวมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะฮะยังไม่ได้ทำรีวิวห้องดูเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ สวัสดีตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับอาหารเช้าที่นี่เนี่ยก็จะเป็น บุฟเฟ่บวกกับ à la carte แต่ส่วนใหญ่อาหารหลักๆคือ à la carte หมดเลยก็คือสั่งจากเล่มนี้ได้หมดเลยนะแบบพวกมีทั้งอาหาร western อาหารอินเดียเมื่อกี้สั่งเป็นแบบ egg Benedict แล้วก็เบเกิลไปนะครับเพราะว่าไม่ไหวที่จะกินอาหารอินเดียแล้วทุกคน ถ้าเกิดไม่มีอาหารไทยนี่คือสั่งแล้วอะแบบผัดไทยอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างรออาหารให้ดูบรรยากาศ breakfast ก่อนนะฮะดูดีมากสวยงามคือแบบโรงแรมที่นี่คือ photogenic มากสวยทุกมุมอยู่แล้วมีความสุข ไม่อยากจะกลับเลยอะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเอ้ยไม่ใช่วันนี้เป็นวันรองสุดท้ายที่อยู่ในอินเดียเดี๋ยวต้องนั่งรถไฟกลับไปเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นแบบรีวิวรถไฟอินเดียที่เขาว่ากันว่ามันสุดทรหดเดี๋ยวดูกันว่ามันจะแบบเป็นแบบที่เขาพูดกันไหมนะฮะนั่งกลับไปใจเปิ้ลเลยเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้นะฮะ อยากอยู่ต่ออยากอยู่ต่ออยู่ต่ออีกคืนนึงไหม โอเคนะครับทุกคนตามที่สัญญาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวห้องพักให้นะฮะจริงๆแล้วอ่ะปกติแล้วเราจะรีวิวห้องก่อนใช่ป่ะแล้วก็ไปทำ activity นู่นนี่นั่นแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่มาทำพา Tour ห้องตอนหลังเพราะว่ากิจกรรมมันแน่นมากๆเลยเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่ายทุกคนเห็นเท่าไหร่เมื่อคืนอ่ะมันก็มืดแล้วก็เลยไม่สวยก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ตอนกลางวันนะครับก็อันนี้เหมือนตอนแบบ freshly check in ป่ะ <laughs> ขอลองกัน โอเคอ่าเดี๋ยวเริ่มจากห้องนี้ก่อนละกันเข้ามานะครับ อ่าคือทุกคนเห็นว่าห้องมันสะอาดเพราะว่าแม่บ้านเขามา make up room ให้อีกรอบหนึ่งตอนที่ลงไปทานอาหารเช้านะครับอ่ะอันนี้เป็นห้องเก็บกระเป๋าห้องแต่งตัวนิดนึงนะครับแบบว่าแขวนเสื้อผ้าแขวนอะไรได้ก็คือเป็น feel แบบ walk in closet แบบเล็กๆนะฮะห้องแต่งตัวน้อยๆแล้วเขาก็มีชุดอันเนี้ย bathrobe มาให้ใส่ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยมีสองสไตล์อ่าถัดมาเดี๋ยวเราเก็บห้องนอนไว้ก่อนละกันห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากจริงๆห้องเนี้ยไม่ได้ใหญ่มากนะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบหก ตารางเมตรใช่หรือเปล่าวะจะจำไม่ได้นะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ถ้าเกิดผิดขอขออภัยเอ่อห้องน้ำก็ไม่ได้มีอะไรเนาะมีซิงค์มีอ่างอาบน้ำมีโถอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำซึ่งแชมผลิตภัณฑ์ของเขาหอมมากเลยนะชอบเนี่ย คือดีมากเลย นะหอมมากดีคือดีที่สุดแล้วที่ไปมาในอินเดียเพราะบางโรงแรมมันจะมีกลิ่นแบบ spice เล็กๆแต่อันนี้คือกลิ่นหอมดีมากทั้งโลชั่นทั้งอย่างทุกอย่างเลยโอเค อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนและอันนี้เป็นห้องแบบว่าห้อง premier นะเออไม่ได้มี balcony ให้ตอนแรกนึกว่าถ้าเกิดว่าห้องว่างเขาบอกเขาจะอัปเกรดเป็น balcony ให้แต่เขาบอกว่าห้องเต็มก็เลยแบบอดเสียดายเรื่องนี้ไม่งั้นจะจอง balcony มาเลยเมื่อคืนอ่ะไม่ใช่เมื่อวานอ่ะอากาศดีมากถ้ามี balcony น่าจะแบบฟินไปเลยเดี๋ยวเริ่มจาก ตรงไหนก่อนดี <laughs> มันใหญ่มันสวยไปหมดเลย ต้นเนี้ยคือมันมีดีไซน์ด้วยนะมันไม่ใช่แค่ตรงๆอ่ะมีความโค้งขึ้นมานิดนึงเห็นปะมีความแบบต้นไม้ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันเอียงเหรอวะก็แบบเฮ้ยทำไมมันเอียงอ๋อไม่ใช่มันคือดีไซน์ที่ทำให้มันโค้งนิดนึงทำให้มันดูแบบไม่แข็งทื่อจนเกินไปแล้วหน้าต่างอันนี้นะชอบมากสวยมันมีความโค้ง arch arch สไตล์แบบกอธิกนะครับแอบบอกความลับนิดนึงคือเขาอะเอาแอบเอานี่มาติดเออเมื่อวานเราสำรวจดูแล้วก็แบบเฮ้ยเขาเอามาติดนี่นาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่ามาจากโครงของมันโต๊ะนี้เป็นโต๊ะหินอ่อนนะฮะทุกคนนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยโต๊ะหินอ่อนแล้วเขาก็มีการเอาแบบหินต่างๆมาแกะสลักแล้วเขาก็วางลงไปก็คือสวยงามมากๆเลยโต๊ะเนี้ยอ่ะแล้วก็เป็นโต๊ะทำงานแล้วก็เป็นทีวีนะครับทีวีก็ทันสมัยมีแบบว่า Netflix มีอะไรก็ดูได้นะครับประมาณนี้เนาะ แอร์ก็เย็นฉ่ำดีอ่าไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ดีหมดดีมาก ตอนเนี้ยเหมือนแบบกินข้าวในวังเป๊ะพนักงานบริการแบบดีมากเขาตักข้าวตักทุกอย่างให้คือแบบ nice มากๆแล้วคือดูวิวดูแสงอากาศดีแบบสิบเก้าองศานะฮะคือดีมากแนะนำนะฮะแล้วจริงๆหน้าเนี้ยจริงๆก็เป็นรู้สึกว่าก็เป็นหน้าที่น่าเที่ยวมากๆเลยเพราะว่าถ้าหน้าร้อนอ่ะมานั่งเงี้ยก็น่าจะเหงื่อซิบเหงื่อออกร้อนเกินไปนั่งไม่ได้ อันเนี้ยดีมากนะฮะ โอ้โห ใครมานะแนะนำเลยช่วงนี้ปลายปลาย Jan ต้น Feb เนี่ยแบบฝุ่นน้อยๆหน่อยนะครับ ดีมาก ก่อนจากกันนะครับเขามีเซอร์ไพรส์ให้เราด้วย We will miss you come back soon นะฮะ กลับมาที่นี่แน่นอนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลย Thank you everyone of you. Thank you.
Thank you.
Yeah, it's very great staying here. It's very very great, exceptional. Goodbye, goodbye, goodbye. Thank you. Bye bye, bye bye.
บ๊ายบาย โอเค